วันนี้จะพามาลุยขี้เปอะนะครับ ลุยขี้เปอะที่โต้งเนาะ นะครับ กำลังไถนา ตากำลังไถนาอยู่ โดยมีลิงสองตัวมาเป็นกำลังใจนะครับ ลิงสองตัวมาเป็นกำลังใจ ตากำลังไถนาอยู่ มารถไถมาละ รถไถมาละ เดี๋ยวรถไถดีดนะ ขยับมาอีก ขยับมาอีก
มันมาดี
เดี๋ยวดีดนะ ดีดนะ ไม่ตาม ไม่ตาม ไม่ตาม
แอร์โดนดูดอ่ะ
ขึ้นมา ขึ้นมาแล้ว
โดนดูด
ขึ้นมาก่อน ขึ้นมาก่อน
โดนดูดอ่ะ
เอามันดูดกันเลย ไปลอง
เดี๋ยวขึ้นไม่ได้นะ เดี๋ยว
ขึ้นได้
รองเท้าหายนะ
ไม่หาย
เดี๋ยวรองเท้าหาย เกิบหายนะ เกิบ
แต่ตอนนี้จะถึงละ
เดี๋ยวเกิบหายนะ
ที่อ่ะ ที่เฮาเนี่ย
โอ้โห ขี้เปอะ เป็นขี้เปอะหมดเลย
ม่วน
ขี้เปอะหมดเลย ดูดิ โอ้โห
เดี๋ยวไปล้าง แย่งเตอร์ มันม่วนดี
โอ้ my god.
โอ้ เยี่ยม โคตรเยี่ยม โคตรเยี่ยม เออ